แดงสิทธิชัยชนกับโนตซี่พร้อมแดงสิทธิชัยชนกับโนตซี่พร้อม เป็นแดงในจอทีวีนะครับแดงสิทธิชัยนะครับเรื่อยตอกกับแดงสิทธิชัยเรื่อยตอกของนองสตางบานขวนควายนะครับ ขวนควายก็อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชภาคใต้ประเทศไทยนะครับ โนตซี่พร้อมนะครับไม่ใช่โนตซี่ท่าน <laughs> โนตซี่พร้อมของไหนไก่เชียนใหญ่ครับเชียนใหญ่กาอำเภอเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชภาคใต้ประเทศไทยเหมือนกันนะครับชนกันหนึ่งแสนบาทครับ ข้าไปแต่ลูก แต่ว่าอะไรนะครับ นี่ดำพุงเข้าไปห้าเลย ไอ้ดำเดินกับเดินปักเดียว เดินจนไม่ไม่ยืนอยู่กับตีจน ไปแล้วหนึ่งนาทีไปแล้วหนึ่งนาที นี่ ถ้าไป กดบนก็มีอ้อยบนก็มีควายแดงครับ ไอ้ดำเดินลูกเดียวนะครับ แต่อัดไปยอดไปกันไม่เดินเปล่า นี่ ไปแล้วสองนาทีกว่าครับสองนาทีกว่า ไอ้ดำป่าไปโน้ตกับโน้ตโน้ตกับแดงแดงกับโน้ตกับคนนี้ สู้กันนกกับคนนี้สู้กันนก ครับในการวัวชนเขาก็ขอบคุณนะครับ คุณสวัยชานาวุธกับนายวัฒวัยชานาวุธนะครับ ประธานที่ปรึกษาจัดการแข่งขันนะครับประธานจัดการแข่งขัน ขอบคุณนายว่าอาวุธตุงทรงนะครับ นายสนามครับขอบคุณมากมาก ขอบคุณสจนันทภพเอรีนะครับสจลาแม่จังหวัดชุมพรนะครับ ขอบคุณนายกไผ่นะครับนายกกันไผ่พลพงศ์กับนายกอบตว่าลามีจังหวัดพัทลุง อำเภอปากไผ่ยุ่นครับ ขอบคุณสจนอนนะครับ คุณทวีศักดิ์ทวีรัตน์ ขอบคุณกำนันกวีศรีวิทุตกับขอบคุณนะ ขอบคุณนายกมันโนดเส้นพงศ์กับนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ไอ้ดำป่าบอลไว้บอล นี่
เหยียบวินเองอยู่ โอ้แดงแดงเป๋ไหม
นี่ป้าไป
แย่งกันนะดำ
ใครกันกูไหนกันที่มันรุ่นคนนั้น
นั่นน่ะ
ไอ้ดำว่าไม่เกี่ยวนี่นี่รุ่นเลยนี่ ไอ้แดงกดมาบ้างเอา ไอ้ดำรุ่นไปกดไปเอาป้าไปกดไป อาจได้อยู่บ้านนี่รุ่นเมียบอยนี่ <laughs> รุ่นเมียบอยจะไหน <laughs> รวยเลย
คุณเมียไปอาบน้ำกันละ
นะ ไอ้ไอ้เมียหลังบนรถรุ่นแล้วนี่รุ่นแบบน้ำมัน รถน้ำไม่อาบัน
เล็ก
รถถอนนะ
หน้ากากล้องเลย
ในรุ่นเจนนั้น นี่ รุ่นเจนมาตั้งแต่โป๊ดูแล้วดู รุ่นเจนตั้งแต่โป๊จะไหนวะไม่รวยเลย เอา บันทึกเทปจากสนามทุ่งโพสเตเดียมนะครับบ้านทุ่งโพสเตเดียมสนามทุ่งโพสเตเดียม ไปมาสะดวกครับอยู่ริมถนนเอเชียนะครับ รักไป
บนนี้ก็ไม้โบเด็กเด็กเมื่อไม้โบโลมันก็ได้เลยโบโบโลเรื่องวนกับมือโบโล คนจีจีเว้ยจะได้ใกล้
กดไป ไอ้แดงอาดก็มาไอ้ดำกดไปไหมไอ้แดงกดมาที่ไอ้แดงไปอีกทีไอ้แดงไปอีกที ไอ้ดำพาไปไม่เหลา เน่กดไป ขยาวขยาวขยมขยม ไอ้แดงตีขึ้นไป เอาไอ้ดำก็ไม่ยอมนี่ หกนาทีกว่าหกนาทีกว่า พาไป ป้าไปป้าไปยังไม่พ้นที่เอา ป้าไป
รถจริงไอ้ที่ป้อมนี่วะ รถไม่ว่างเลยเนาะ
นี่ กดไป
รถไม่ว่างเลย
ตั้งมัดตั้งมุดตั้งงัดตั้งยัดเข้าไปเลย ไอ้แดงวันนี้รู้ดีไหมแนวนี้
ตายฟ้าตายฟ้าเลย
แดงคือแดงสิทธิชัยนะครับแดงคือแดงสิทธิชัยดำคือโนตซี่พร้อม โนตซี่พร้อมจากเขียนใหญ่แดงสิทธิชัยจากขวนควายนะครับ ไอ้ตอก็เขาเรียก ไอ้แดงพิงไว้ก่อน แปดนาทีกว่าแล้วครับ ไอ้ดำก็รุ่นอย่างเดียวไม่ใจเกี่ยวเคย รุ่นเรื่อยๆเนี่ยก็บักพ้นเปิดพัดลมนอนแล้วรุ่นต่อลาวอะลุง แบกเป็นช่องช่วงรุ่น <laughs> แบกเป็นช่องช่วงรุ่นจะไหนวะ ไม่รุ่นเว้นวักกันเนาะ สิบนาทีสิบนาที ไอ้ดำก็ป้าไปเลยป้าไป ให้ได้เกิดก็เกิดได้นะหมอ
โอ้จนเล่นอยู่
สิบเอ็ดนาทีสิบเอ็ดนาที นี่
ไปเกาะสมุยที่พี่เขาก็ไปถ่ายที่เกาะสมุยแล้วก็มาแถวที่สุราษฎร์ แล้วหนีกลับพรุ่งนี้ถ่ายเสร็จ ถ้าคืนนี้ถ่ายเสร็จก็พรุ่งนี้ตอนเช้ากลับมาเทพา ก็กลับไปที่
ป้าไปป้าไป สิบเอ็ดนาทีกว่าแล้วสิบเอ็ดนาทีกว่าแล้ว ไอ้ดำก็ยังดันมาเลยไอ้แดงทำได้เล่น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  ครับโนตสี่พร้อมนะครับ ได้ไหมเดียวครับได้ไหมเดียว แดงไม่กล้าเลยครับ แดงสิทธิชัยครับ สิบสี่นาทีครับสิบสี่นาที ยังไม่ไปไหนนะครับแต่ว่าอีกครั้งครับ ไหนเลยครับ โดดสี่พร้อมจากเชียนเย้กับโดดสี่พร้อมจากเชียนเย้ ใช้เวลาสิบสี่นาทีสิบสี่นาทีเป็นควายชนะ
สิบสี่นาทีเร่งมาเทเลยรุ่น ไม่เกาเทียโดยรับเลย ว่ายชนะคือโดนที่พร้อมกับไปไปบาเทียนให้กับว่าลูกาเบียนแซ่เทียโกมาโล
โนตสี่พร้อมนะครับโนตสี่พร้อมจากเชียนเย้เป็นควายชนะครับเป็นควายชนะ